สวัสดีครับ มารับชมนะครับ วันนี้ของแปลกนะครับ ก็คือไม้กาฝากนั่นเองครับ ไม้กาฝากนะครับ มันแปลกก็เพราะว่ามันเกิดอยู่ก้อนหินนะครับ นี่มันเป็นก้อนหินนะครับเนี่ย กาฝากก้อนหินเพิ่งเคยเห็นนะครับ มันเป็นก้อนหินนะครับ
เคาะดีๆตัว
นะครับ เป็นก้อนหินนะครับ กาฝากก้อนหินครับ หลวงตาได้เอามาไว้นะครับ สมัย
เจอเอาหาอีก
เป็นกาฝากก้อนหินครับ นี่ทนสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ หายากครับหนึ่งในล้านเลยครับ ของทนสิทธิ์ กาฝากก้อนหินนะครับ หนึ่งในล้านจะพบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ